Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทย กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในเมืองและการผจญภัยนอกเมือง MU-X รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งแบบ Isuzu แต่เพิ่มความหรูหราและความทันสมัยขึ้นอีกระดับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก MU-X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมใหม่เกือบทั้งหมด กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์แบบ Dynamic Shield พร้อมเส้นโครเมียมแนวตั้งเพิ่มความดุดัน ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix Vision ที่ให้ความสว่างและคมชัดสูงพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ signature ใหม่เส้นสายของตัวรถมีความคมชัดและมีมิติ ทำให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต และด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี ดีไซน์แบบ Horizon Line ที่ดูเรียบหรูและล้ำสมัย ภายในห้องโดยสารของ MU-X สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้หรูหราและเทียบเท่ารถ SUV ระดับพรีเมียมวัสดุที่ใช้เป็นแบบ soft touch รอบคันเบาะหนังแท้เดินด้ายสองสีพร้อมการตกแต่งด้วยแผงลายไม้สีเข้มและเส้นโครเมียมที่เพิ่มความหรู หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ Kenwood ลำโพงทั้งหมด สิบ ตัวให้เสียงที่คมชัดและสมจริง มาตรวัดเป็นแบบ Full Digital ขนาด เก้า นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนรวมถึงระบบนำทางและข้อมูลการประหยัดน้ำมัน แผงควบคุมกลางถูกจัดวางใหม่ให้ใช้งานง่าย มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนซ้ายขวา และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังครบทุกแถว เบาะหลังพับได้แบบแบนราบทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านเครื่องยนต์ MU-X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Gen ไอ ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองไว ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ โดยรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อมาพร้อมระบบ Terrain Command ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับสภาพถนนได้ เช่น Gravel Snow Mud และ Rock ทำให้มั่นใจในทุกเส้นทาง ช่วงล่างของ MU-X รุ่นใหม่ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและเกาะถนนดียิ่งขึ้น ใช้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ และด้านหลังแบบ ห้า ลิงก์พร้อมเหล็กกันโคลงทำให้การขับขี่มีความมั่นคงแม้ในความเร็วสูง อีกทั้งยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส และระบบช่วยลงทางลาดชัน เอช ดี ซี เพิ่มความปลอดภัยในทุกการขับขี่ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย MU-X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Isuzu Intelligent Safety หรือ ไอ ไอ เอส ที่ประกอบไปด้วยกล้องและเรดาร์รอบคัน รองรับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ตำแหน่ง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Isuzu Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อตรวจสอบสถานะของรถ เช่นปริมาณน้ำมันระยะทางที่ขับระบบล็อกรถรวมถึงสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดแอร์ผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที ถือเป็นฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง สำหรับราคาจำหน่ายของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์ที่หรูเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีครบและระบบความปลอดภัยระดับสูง Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นรถ SUV ที่รวมทุกความต้องการไว้ในคันเดียว ทั้งความแข็งแกร่งความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ใครที่กำลังมองหา SUV ที่ทั้งประหยัดและทนทาน MU-X รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review in Thailand เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งจากญี่ปุ่นและทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไป